งบประมาณ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีการดำเนินการมาหลายปีที่ผ่านมานะครับ และปัจจุบันนี้ก็ยังได้อยู่อีกนะครับ อันนี้ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ ที่ทางวชถือว่าเมตตาทาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยอย่างมากตรงนี้นะครับ มีด้วยกันหน่วยงานการศึกษามีด้วยคณะวิทย์ประมง คณะ วิศวกรรมและเทคโนโลยี แล้วก็ มีวิทยาลัยการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่จัดการศึกษานะครับ ราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังเนี่ยครับมีชายหาดของตัวเองนะครับ ก็เรียกเรียกว่าหาดราชมงคล ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ สี่ กิโลนะครับ จะถึงชายหาดนะครับ เป็นหาดสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มี ชายหาดที่เรียกว่าหาดวิวาใต้สมุทรนะครับ เป็นเป็นทะเบียนใต้ทะเลนะก็จะมาเลี้ยงกันที่ที่หาดวิวานะครับ
เป็น
ตรงนี้ก็เป็นที่รู้จักของทุกคนนะครับ ถ้ามีเวลาก็ แวะเวียนไปนะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปต่างๆนะครับ ที่ที่ที่ราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดตรังที่เรามีนะครับ นะครับ คิดว่าท่านมาเยี่ยมครั้งนี้แล้วก็ ถ้ามาอีกมาอีกหลายๆครั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าที่นี่มีมีอะไรเยอะแยะ
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการประมง
นะครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ ราชมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยนะครับ วิทยาเขตตรัง ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าโครงการวิจัย โครงการส่งเสริม การเพาะเลี้ยง สาหร่ายพวงองุ่นและการแปรรูปนะครับ เพื่อ เป็น อาชีพทางเลือกของชุมชนชายฝั่งตามที่วช.ได้ให้การสนับสนุนโครงการนี้นะครับเรียนท่านสื่อมวลชนทั้ง ส่วนภูมิภาคแล้วก็ทางส่วนกลางที่มากับทางทีมวช.ทีมนักวิจัยแล้วก็ ทุกท่านนะครับในห้องประชุมแห่งนี้นะครับ วันนี้เป็นโครงการสื่อสัญจร อีกครั้งหนึ่งนะว่าเป็นครั้งที่สามสิบแปดนะครับก็ก็นับว่าปีหนึ่งเราทำกันหลายครั้งนะครับที่ทางวช.ได้ติดตามการดำเนินงานสนับสนุนโครงการวิจัยและนวัตกรรมรวมทั้งกิจกรรมต่างๆที่ให้การสนับสนุนที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยนวัตกรรมของวช.ที่เป็นผลสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในระดับชาติระดับชุมชนหรือว่าระดับท้องถิ่น เราก็จะพาพี่น้องสื่อมวลชนได้ไปติดตามโครงการเพื่อที่จะขยายผลแล้วก็ถึงผลสำเร็จของปัจจุบันทางทีมนักวิจัยก็ได้เห็นผลสำเร็จของโครงการแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้าง โรงเรือนเพาะเลี้ยงที่เป็นต้นแบบนะครับแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆในการเพาะเลี้ยงรวมทั้งให้การฝึกอบรมกับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ และก็ชาวประมงที่ต้องการที่จะมีอาชีพทางเลือกในการเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่น รวมทั้งมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆไปหลายชนิดทางทีมนักวิจัยก็ได้ดำเนินการแล้วก็เป็นผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมคิดว่าทางพี่น้องสื่อมวลชนคงจะได้รับทราบของผลการดำเนินโครงการแล้วก็ได้เยี่ยมชม ศูนย์เพาะเลี้ยงต้นแบบรวมทั้งศูนย์เรียนรู้ที่ทางนักวิจัยได้ไปดำเนินการอย่างท้องที่ในพื้นที่จริงด้วยนะครับ ก็ คิดว่าโครงการนี้ถ้าจะมีส่วนในการที่จะขยายผลอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์ อย่าง เต็มรูปแบบมากขึ้นในโอกาสข้างหน้าก็วช.ก็ยินดีที่จะให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน
เขาก็ ในเรื่องของศักยภาพการผลิตเนี่ยเขาผลิตได้ค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อยแล้วก็ไม่ไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดนะครับถ้าจะ ทำแมสเยอะๆนะครับจำนวนมากๆเนี่ย ตรงนี้เราเราคิดว่าเราไม่ไม่กล้าที่ทำตรงนั้นนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าจำนวนคนหรือชาวบ้านเนี่ยเขาจะมีอาชีพอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพอย่างไรนะครับ ที่เราเลี้ยงกันนะครับในปัจจุบันที่เพชรบุรีที่ประจวบที่ไหนก็คือเขาส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงในบ่อดินนะครับในบ่อดินอันนี้ก็ ในบ่อดินคล้ายๆบ่อบ่อกุ้งบ่ออะไรบ่อกุ้งร้างอะไรเงี้ยเอามาเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ อันนี้เราที่คณะเราก็คิดถึงต้นทุนนะครับต้นทุนนี้ค่อนข้างต่ำมากนะเพราะว่า ถ้ามาคิดกับการเลี้ยงกุ้งอะไรต่างๆนะครับ กุ้งเนี่ยต้องใช้ต้นทุนสูงมากๆนะครับ แต่ว่าการเลี้ยงสาหร่ายเนี่ยนะครับเราไม่ต้องให้อาหารอะไรทั้งสิ้นเราให้ปุ๋ยแค่คือถ้าเลี้ยง
เป็นคล้ายๆข้าวเกรียบอะนะแต่ว่า
แบบไม่ไม่ใช่อินทรีย์นะครับ
เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น กรรมวิธีการทำอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนข้าวเกรียบต้องต้องพาลีอธิบาย <laughs> มันเป็นลักษณะเป็นเอามาทอดกินเนี่ยนะเอามาทอดกินเป็นแป้งคล้ายๆทำเหมือนกรรมวิธีทุกอย่างทำเหมือนข้าวเกรียบแต่ว่าไม่เอามาตากแดดแค่นั้นเองน่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะข้าวเกรียบเราต้องมาตากแดดก่อนใช่ไหมแล้วก็เอาไปทอดเอาเอาไปทอดแต่คือพวกไม่ต้องตากแดดเราไม่ต้องตากแดดไม่ต้องทำให้แห้งแล้วก็เอามาทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเอาไปทอดแต่ว่า โดยใช้สาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยเอาไปเอาไปใส่ ร่วมด้วยแต่ว่าเนื่องจากมันที่ผมเคยพูดว่าเขามองไม่เห็นรูปลักษณ์นะครับทำให้คนไม่ค่อยนิยมซื้อนะครับไม่ค่อยนิยมซื้อไม่พอเอาไปขายได้ขายไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยหรือขายได้ ปกติเหมือนกับที่ไม่ใช่ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่สาหร่ายพวงองุ่นนะครับ เขาบอกว่าทาง ศูนย์ก็บอกว่าผลผลิตมีไม่ไม่เพียงพอนะไม่เพียงพอเพราะว่าบางทีความต้องการของคนค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็ ตลาดที่จะขายก็เอาคนที่รู้จักกันในในครอบในหมู่บ้าน
ครับจริงๆโครงการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสาหร่าย พวงองุ่น อันนี้นะครับเป็นโครงการที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ให้การสนับสนุนทุนวิจัยกับทางนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชมงคล ศรีวิชัยนะครับซึ่งก็ทางทีมนักวิจัยก็ได้ดำเนินการจนได้เทคโนโลยีในการเพาะเลี้ยงนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่สามารถที่จะไป ให้ทางเกษตรกรหรือชุมชนนั้นสามารถต่อยอดได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับในเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยง ในส่วนของศูนย์วิจัย ของมหาวิทยาลัย ราชมงคลศรีวิชัยนั้นก็ได้ มาขยายผลให้เป็นศูนย์วิจัยและศูนย์เรียนรู้นะครับที่ของท่านผู้ใหญ่เกษมแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการต่อยอดในการขยายผลนำผลงานวิจัยออกไปสู่ชุมชนนะครับและทางชุมชนเองก็มาดำเนินการในการเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นให้เป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็ขยายองค์ความรู้ยังสมาชิกแล้วก็ทาง นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่ต้องการความรู้หรือสนใจที่จะ เพาะเลี้ยง สาหร่ายพวงองุ่นเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักต่อไปได้นะครับเท่าเท่าที่ได้คุยกับทางผู้นำชุมชนก็คือผู้ใหญ่เกษมเนี่ยก็ทราบว่ามีผู้ที่สนใจมารับเทคโนโลยีมาเรียนรู้เนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ทางผู้ใหญ่เองในฐานะ ประธานชุมชนก็ได้ขยายองค์ความรู้นี้ออกไปนะครับก็เป็นที่ทราบว่าสมาชิกประมาณสี่สิบรายก็มีความสนใจที่จะนำองค์ความรู้นี้ไปประกอบอาชีพเป็นอาชีพเสริมในการที่จะเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่น นอกนอกจากนี้ผมคิดว่าในเทคโนโลยีที่ ถ่ายทอดออกไปเนี่ยนอกจากว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนแล้วนะครับผมคิดว่าในภาพกว้างของประเทศก็จะทำให้ชุมชนนี้มีรายได้ ที่เป็นอาชีพชีพเสริมนอกจากอาชีพหลักที่ที่ชาวประมงได้ดำเนินการอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นการขยายองค์ความรู้จากงานวิจัยไปสู่ชุมชน อย่างเป็นรูปแบบและเป็นรูปธรรมนะครับ อันนี้เท่าที่คุยกับทางนักวิจัยนะครับแล้วก็ทางประธานชุมชนเองเนี่ยก็ทราบว่าการเลี้ยงสาหร่ายแบบอินทรีย์เนี่ยเป็นการใช้พวก สารชีวภาพแล้วก็ใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเลี้ยงปลาหรือว่าการทำประมงปูม้าที่ได้จากน้ำล้างปลาล้างปูม้าเนี่ยเอามาใช้ซึ่งก็ไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษอันนี้ถือว่าเป็นเป็นการดำเนินการแบบอินทรีย์ก็จะทำให้ ไม่ไม่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็จะทำให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจว่าไม่มีเคมีเข้าไปเจือปนในผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็จะมีความมั่นใจในการที่จะ ซื้อไปบริโภคหรือว่าเอาไปจำหน่าย อันนี้ก็เป็นความ ความ มั่นใจของทีมนักวิจัยแล้วก็ทางผู้นำชุมชนเองว่าสามารถที่จะผลิตสาหร่ายพวงองุ่นแล้วผู้บริโภคมีความมั่นใจที่จะมาซื้อผลิตภัณฑ์ของของของทางชุมชนครับ ถ้าถ้าดูในภาพใหญ่ของประเทศจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่กว้างขวางนักนะฮะอาจจะมีกลุ่มผู้บริโภคใน ในระดับหนึ่งอย่างเช่นผู้ที่ดูแลเรื่องสุขภาพหรือว่าสนใจในอาหารที่ดูเหมือนเป็นอาหารอินทรีย์เนี่ยนะฮะก็ก็จะมีในระดับหนึ่งแต่โดยทั่วไปแล้วถ้าชาวบ้านเองเนี่ยก็อาจจะรับประทานกัน อยู่ประปรายนะครับแต่ว่าในเรื่องของตลาดที่เป็นการซื้อขายกันเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นตลาดของอย่างเช่นพวกประกอบ ทำอาหารพวกสลัดหรือพวกอาหารญี่ปุ่นนะครับที่จะเอาเอาเอา สาหร่ายพวงองุ่นไปเป็นส่วนประกอบของซูชิหรือว่าการ รับประทานเพื่อสุขภาพอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นกลุ่มของประชาชนที่นิยมบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่เท่าที่ฟังจากผู้นำชุมชนก็คือผู้ใหญ่เกษมมองว่า ตลาดยังมีความต้องการนะครับแต่ว่าการผลิตเนี่ยยังยังไม่ทันต่อความต้องการที่ที่ทางชุมชนได้ผลิตนะครับ ทางวชเองก็ได้คุยกับนักวิจัยว่าถ้า นักวิจัยเองจะขยายการผลิตไปยังกลุ่มของชาวบ้านที่เป็นสมาชิกของชุมชนเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ทางวชเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องของปัจจัยการผลิตในบางส่วนนะครับที่จะไปทำให้การผลิตของชุมชนนั้นมีการขยายการผลิตมากขึ้นเพื่อที่จะตอบโจทย์ของการตลาดที่มีความต้องการ มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
มีการมองหาตลาดให้กับเกษตรกรบ้างไหมครับ
ในส่วนของของเราเองในเรื่องของตลาดเนี่ยวชเองยังไม่ได้ไม่ได้มองในเรื่องของการจะไปดูเรื่องตลาดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแต่จริงๆแล้วในเรื่องของตลาดโดยปกติเนี่ยเท่าเท่าที่คุยก็ยังมีความต้องการกับการผลิตเนี่ยยังยังยังไปด้วยกันได้อยู่แต่ถามว่าถ้าจะมองตลาดให้กว้างขวางออกไปเนี่ยก็มีคำแนะนำให้กับทางนักวิจัยว่าถ้าเราจะลองศึกษาตลาดแล้วดูกลุ่มผู้บริโภคให้ให้ชัดเจนมากขึ้นว่าเป็นกลุ่มไหนและนำมาวิเคราะห์เพื่อที่จะดูกำหนดตลาดให้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยอาจจะทำเป็นโครงการศึกษาหรือก็วิเคราะห์ตลาดตัวนี้ให้ชัดเจนแล้วก็ นำไปสู่การขยายผลในเรื่องของการขยายตลาดต่อไปได้วชเองในฐานะที่สนับสนุนเรื่องการดูแลเรื่องวิจัยเนี่ยก็สามารถที่จะไปสนับสนุนเรื่องการวิเคราะห์ดูเรื่องของการตลาดดูเรื่องของความต้องการเพื่อที่จะมาปรับการผลิตแล้วก็ ของทางชุมชนแล้วก็ทางโครงการนี้ให้ให้ให้ดียิ่งขึ้นเพื่อตอบโจทย์ทั้งตลาดและการผลิตไปด้วยกันครับ